สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นนิเคอิเช้า วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด นะครับผม สำหรับงวดที่แล้วสำหรับงวดเมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้เด่นมาอยู่แต่เจาะไม่มา สามตัวบน ศูนย์ ห้า หก สองตัวล่าง สอง เก้า นะเมื่อวานนี้ให้ เก้า กับ ศูนย์ ฟัน เก้า นะครับผมนะฟันถูกอยู่นะ แต่เจาะไม่มา ไม่มีเลย สอง เก้า เก้า สอง มีแต่ เก้า หนึ่ง กับ เก้า สาม ศูนย์ ห้า หก นะถ้าเมื่อวานนี้ฟันศูนย์นะได้สามตัวนะ ศูนย์ ห้า หก นะ ไปฟันเก้าเนาะ ถ้าฟันศูนย์นี่มาสามตัวนะ เดี๋ยวเรามาดูของวันนี้กันต่อ หุ้นนิเคอิเช้าวันนี้เด่น เด่นนะครับผมก็จะเป็นแปดกับเก้า เก้ากับแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่งแล้วก็แปดสามตัวกันนะครับก็จะมีเก้าสี่ แปดสี่ เก้าห้าแล้วก็เก้าหกนะครับผม ตัวฟันนะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลขเก้าอีก ก็จะมีตัวเน้นนะครับก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามแล้วก็แปด หนึ่งนะครับผม แปดหนึ่งนะ ขอให้มีเก้ากับแปดมาครับผมนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขสามตัวครับผม หุ้นนิเคอิเช้าเลขสามตัววันนี้ก็เน้นที่เลข เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่แล้วก็เก้าสามสี่ เน้นที่เก้าเนาะ ก็ <coughs> จบไปแล้วครับผมสำหรับ แนวทางหุ้นนิเคอิเช้าวันนี้วันที่ยี่สิบหกนะขอให้มี เลขเก้ามา ขอให้มีเก้ามา ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ